บทที่สิบสี่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจ มัตเตหิภิกขุสังสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเตวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคจะอัฏฐโขจตุนัง สุทวาส กายินังเทวนัง เอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนะสังกปะเมยามา อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจภ ปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาสัญญา เสยถาปินามะวลา วาภะปุริโสสมัชชิตังวาพาหัง ปัสสาเลยะปัสสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาเวสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัฏโค ตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังทัง อัฏฐสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสัน ติเกอิมังคทังอาภาสิมหาสมโยปบันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหิอิมังธัมมัสสมยัง ทักขิติทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิตัรัก ภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตโนชุโก กามังกังสุสารถีวะ เนตานิคหิตวาอินทรียานิรักขันติปัตถิตาติ อัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาชิเชตวาคีลังจิตวาปาลีคัง อิทาคีลังโอหัจจะมะเช มัจจเมชา เตระเตจรติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาชิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปยาภูมิงปหายะมานุสาเทหังเทวกายังปาริปูเรนสันติติอัฏฐโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภควันตานังทัสสนายภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงตีตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตปัฏ ทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิจักขิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิกิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิเทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิตัง สุนัตถสาธุกังมนะสิกาโรธาสา ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโข ภิกขเว เอวัมพันเตโข ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุษกัสสะยัตถะภุมมาทัฏฐสิตาเยสิตาคิลิคัพพรังปหิตตาสมาคหิตาปุถุสีหาวาลนานิ ลาลินาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภินกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะ อัตตปมักกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหังยา เตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสสานะทัสนังอเปเกตสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาภุกาหุตตะสพังอภิญญายะวิวิขิตนวานะจักขุมาตโตอามันตยิสตาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหัง กิตยิสสามิขีราหิอนุปุปโสตัสสะสตะสหัสสายขาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทะมนาภิกามุงภิกุนังสิมติงวนัง ชะสหัสสาหิมะวัตตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทะมนาภิกามุงภิกุนังสิมติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทะมนาภิกามุงภิกุนังสิมติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสัสสายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทะมนาภิกามุงภิกุนังสิมติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทะมนาภิกามุงภิกุนังสิมติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิญโยนางสตะสหัสสังยขานังปุริรุ ปายิรุปสาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังภูริมัจจทิสังราชาปรัตทัตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามัพลาอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทะมนาภิกมุงภิกนังสิมติงวนังทักขีนัจจทิสังราชาวิรุตโตหัตถปสาสติ กุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทินามามัพลา อิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาภิกามุงภิกขุนังเสมิติงวนังปัจฉิมัจจาทิสังราชาวิรูปโขปสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโบอินทนามา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาภิกามุงภิกขุนังเสมิติงวนัง อุตต รัจจาทิสังราชากุเวโรตปสาติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโบอินทนามา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาภิกามุงภิกขุนังเสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตาระโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรทิสังจัตตโรเมเตมหาราชา สมันตราจตุโรทิสาทันทัลละมานาอัตถังสุวะเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสทามายากุเตนทุเวเกนทุวิภูสาวิทูสหโต วิภูจะวิภูโตสหจันทนามุกามะเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะอปโนโอปมัจจะโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตะเสโนจะคันทโพนะโรราชาสโนสโพ อาคูปจจสิโขเวเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทปาสหราชุภิโมทนามาภิกามุงภิกุนังสีมติงวนัง อทาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะรัสสตาราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระวโนมหานาโคโสปะคสีมติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกีวิสุจะ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปนาอิเต เตสะนามังอภยันตะ ทานาคะราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกสีพุทโธสัน หาหิวาจาหิอุป หยันตรานาคาสุปันนาสรนังมะกังสุพุทธัง ชิตาวะชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิ มันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมะอสุรานาคา อสุราทานะเวคสาเวปติจิตติสุจิตติจะมหาราโทมิ นะมูจีสหสตจะภุริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสัน ในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธปุ มุปาคมุงสโมสมโยธานิพันธติภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโม จะ ยัสสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากยาสเพนานัตเตวนิโนทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทวนาภิกมุงภิกขุนังสิมติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะเทวุเทยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปริขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยัตมาคูปุริขิตา นักขัตตานิปุรักขัตขิตวาอาคูมันทละวลาหกาวาสูนังวาสโวเสโถสักโกปะคาปุริ ทะโททัสเสเตทัสสากายาสเพนนัตติวนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาริวะอาริธกาจาโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุ อจุตราจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนัตติวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสจมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหาริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนัตเตวันนิโนทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทะมนาภิกามุภิกุนังสีมติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสาสห โอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทา มัตราหาระคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวิสสสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตเตวันนิโนทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทะมนาภิกามุงภิกุนังสีมติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนกัมลัม สัมพิตากาลามเสถาโชตินา มาจะอาสวานิมานะระติโนอาคูอาอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตเตวันนิโนทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทะมนา อภิกามุงภิกุนังสีมติวนังสัทเถเตเทวนิกายาสเพนะนัตเตวันนิโนทินามันวะ เยนะอาคัจฉุงเยตันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลัง โอตะโอคตินนะมะนาสวังทักเขโมขตรังนาคังจันทวะอสิตาสิตังพรหมสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสัน นังกุมารโรติโสจะโสปะคะสิมิติงมนังสหัสสพรหมโลกานังมหาพรหมมาติ มหาพรหมาภิติทติอุปปันโนชุตินมันโทพิสมากายโยยสัสสิโนทเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะ สวัตติโนเตสัจจมัชชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสพเพอภินกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมาระเสนาอภินกามิปัจจ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เทเอถะ คันหัตถะพันธะราเคนะพันธมัทโวสมันตาปุริวาเรธมาโวมุจิตะโกจินังอิติต ตัตถะ มหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปาณินาต ระมาหัจจะสรังกัตวานะเถระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยังสวิชชุโกตถาตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโทอสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวิคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสเนเต มาระเสนาพิญญตาเตวิชานาถาภิกขโว เตอา จะอัตตปมักกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีรตา เคหิปกามุงเนสังโลมิมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทติสาภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ